สวัสดีค่ะกลับมาพบกับแอร์เลดี้ผีแดงกับช่วงเรื่องเล่าข่าวแมนยูกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มีบอลกระชับมิตรนะแมนยูเราเจอกับแอตเลติโกมาดริดเวลา 6:45 รับชมได้จากช่องทางของ MUTV เหมือนเดิม ดูรายชื่อนักเตะที่เดินทางไปที่ออสโลเนี่ยไม่มีชื่อของคริสเตียโนโรนัลโดนะเจมส์ดักเกอร์จากเทเลกราฟค่ะก็รายงานว่าอีริกเทนฮากเนี่ยจะนำทีมที่แข็งแกร่งที่สุดมาเผชิญหน้ากับแอตเลติโกมาดริดในออสโลเขาจะใช้นัดนี้เนี่ยเป็นการอุ่นเครื่องครั้งสุดท้ายสำหรับ 11 ตัวจริงที่วางแผนเอาไว้กับไบรตัน ส่วนเกมของแมนยูกับราโยบาเยกาโนที่โอลด์แทฟฟอร์ดในวันอาทิตย์เนี่ยคาดว่าจะใช้ผู้เล่นเยาวชนที่มีความสามารถมาลงสนามนะ เจมส์ดักเกอร์ยังได้รายงานอีกนะคะว่าตอนนี้แมนยูได้จัดการเจรจากับตัวแทนของเบนจามินเซสโกกองหน้าของเรดบูลซาบวกซึ่งรายงานว่าซาบวกเนี่ยต้องการเงินอย่างน้อยเนี่ย55 ล้านปอนด์เพื่อพิจารณาการปล่อยตัวกับกองหน้ารายนี้ ซึ่งจำนวนนี้เนี่ยมันเป็นเงินที่มากกว่าที่ยูไนเต็ดพร้อมที่จะจ่ายมากเลยแหละซามูเอล ลักเฮิร์นนะคะรายงานว่าจอห์นเมอร์เทอร์เนี่ยมีการได้พบกับเอเย่นของเบนจามินเซสโกแล้วนะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพื่อวัดความเป็นไปได้ในการโอนย้าย ส่วนฟาบริซิโอ โรมาโนนะคะก็บอกว่าทางเรดบูลซาบวกเนี่ยได้รับการทาบทามจากหลายสโมสรมากๆเลย แต่พวกเขาเองเนี่ยยินดีที่จะขายในฤดูร้อนหน้าเท่านั้น ด้านโจนาธานเชรเกอร์ค่ะก็ระบุว่าแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับอาแจกเนี่ยบอกว่ามีสโมสรอื่นๆอีกนอกเหนือจากแมนยูกำลังติดต่อกับทีมงานของแอนโทนีเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการย้ายทีมช่วงซัมเมอร์นี้ซามูเอล ลาเฮิร์ก็รายงานต่อนะคะว่าตอนนี้แมนยูเนี่ยไม่ยอมแพ้ให้กับอาแจกเลยยังคงเดินหน้าคุยดีลของแอนโทนีต่อไปแม้จะมีการประเมินมูลค่าสูงถึง 80 ล้านยูโรเทนฮากยืนยันเดยองเป็นผู้เล่นที่ใช่ การเลื่อนเวลาจ่ายค่าจ้างของเดยองยังคงเป็นประเด็นสำคัญ แหล่งข่าวหลายแหล่งยืนยันว่าเดยองชอบที่จะอยู่บาร์เซโลนาต่อไป แต่แมนยูไนเต็ดยังคงสู้ต่อเพราะความสัมพันธ์ในการทำงานกับผู้จัดการทีมอย่างอีริกเทนฮากทางด้านบีอิงสปอร์ตก็รายงานนะคะว่านาโปลีสโมสรจากอิตาลีเนี่ยสนใจที่จะคว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดไปร่วมทีมคริสวิลเลอร์ก็รายงานนะคะว่าดิชาร์ดอาร์โนเนี่ยได้จัดตั้งคลังสมองขึ้นนะคะ โดยมีบุคคลที่เกี่ยวข้องก็คือเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน เดวิดกิลไบรอัน ล็อบสัน และจอห์นเมอร์เทอร์ผู้อำนวยการฟุตบอลคนปัจจุบันนะ เพื่อให้เขาสามารถใช้ประสบการณ์ของพวกเขาในทุกด้านที่มีให้กับสโมสร เป็นที่เข้าใจกันว่าชายทั้ง 3 คนจะแนะนำอาโนในประเด็นต่างๆ มากมาย ซึ่งรวมถึงการพัฒนาขึ้นใหม่ของโอลด์แทฟฟอร์ดและแคริงตัน และความสัมพันธ์ของสโมสรกับแฟนๆด้วย มีรายงานว่าเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันได้มีการพูดคุยกับโรนัลโดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา แต่เป็นการพูดคุยกันเพียงสั้นๆเท่านั้น เมื่อคืนนี้ก็ปรากฏสื่อโซเชียลส่วนตัวของพี่โดนะไปคอมเมนต์ตอบกลับ น่าจะเป็นแฟนบอลแหละนะว่า Sunday the King Play นะ ก็ยืนยันกับแฟนบอลว่าวันอาทิตย์นี้พี่โดจะลงเล่นจ้ะกับราโยนะเราก็รอดูแล้วกันว่าวันอาทิตย์นี้เราจะได้เห็นพี่โดลงไปในเกมกระชับมิตรไหม เอมี Instagram Facebook TikTok YouTube Twitter ภายใต้ชื่อ Lady ผีแดงยังไงฝากกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ วางลิงก์ทุกช่องทางให้แล้วใน description จิ้มลิงก์กันได้เลย หรือถ้าใครอยากพูดคุยกับเอเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้นะที่ @lady99 คิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกันค่ะ